ครับสวัสดีวันศุกร์ที่ 8 นะครับผม 8 เมษายน 2564 นะครับอีกสักหน่อยก็ใกล้สงกรานต์แล้วนะครับตอนนี้ก็จะมีเชิญชมนะครับมาจัดชุดนะครับในราคา 5 ต้นนะครับ 5 ต้น 480 บาทนะครับมีอยู่ประมาณ 6 ชุดนะครับ 6 ชุดชุดที่ 1 นี่เลยนะครับคลาสีแน่นอนนะครับจัดคลาสีไปนะครับ นี่ เหลืองแล้วก็ลายหางประกัดแล้วก็ห่อซับแล้วก็ชมพูซับเจริญแล้วก็เหลืองแล้วก็ม่วงนะครับแถมได้ 2 ต้นอีกต่างหากนะครับ ชุดที่2นะครับ480นะครับรวมส่งนะครับชุดที่2ซับเจริญม่วงเหลืองห่อซับแล้วก็แดงนะครับ ได้2ต้นนะซับเจริญได้2ต้น480รวมส่งนะครับชุดที่3นะครับ ระฆังทองแล้วก็ไอ้บัวชมพูแล้วก็เหลืองแล้วก็แดงแบ็คเลสแล้วก็ห่อซับนะครับ480รวมส่งนะครับชุดที่4นะครับ ม่วงเหลืองแดงห่อซับแล้วก็แดงแล้วก็ห่อซับต้นใหญ่นะครับ480รวมส่งนะครับมาชุดที่5นะครับ ชุดที่5ชมพูทรัพย์เจริญนะครับแล้วก็ขาวม่วงแดงแล้วก็หางประกัดแล้วก็ มีลูกไม้อีกต้นหนึ่งนะครับเห็นไหม480รวมส่งนะครับมาชุดที่6นะครับ แดงระฆังทองแล้วก็ลูกไม้ แล้วก็ระฆังทองแล้วก็บัวชมพู บัวสวรรค์แล้วก็หางประกัดนะครับ480รวมส่งคราวนี้มาชุดละ500นะครับ ชุดละ500เป็นต้นคู่นะครับต้นคู่5กระถางนะครับ5กระถาง หางประกัดแล้วก็ลูกไม้แล้วก็เนี่ย ชมพูทรัพย์เจริญแล้วก็ขาวแล้วก็ม่วงแล้วก็แดงแล้วก็ชมพูทรัพย์เจริญนะครับ500 บาทรวมส่งนะครับ แล้วก็มาชุดที่8นะครับ จัดโปรโมชั่นนะฮะชุดที่8นี่ก็คือม่วงเหลือง ระฆังทองแล้วก็ ระฆังทองนี่มันต้นใหญ่เนาะ นะครับระฆังทองแล้วก็ ชมพูทรัพย์เจริญ2ต้นแล้วก็ ห่อซับนะครับมีแต่ต้นใหญ่เลยชุดนี้นะครับ500 บาทรวมส่งนะครับมาชุดที่9นะครับ ชุดที่9ม่วงแดงระฆังทอง แดงม่วงแล้วก็ หางประกัดแล้วก็ทรัพย์เจริญ แล้วก็เหลืองแล้วก็ อะไรไม่รู้ ใช้ลายนะครับ500 บาทรวมส่งนะครับ มาชุดที่10ระฆังทองแล้วก็หางประกัดแล้วก็แดง กำมะหยี่แล้วก็ คาราเมลนะครับมีคาราเมลด้วยนะครับ แล้วก็ ม่วงไต้หวันก็ขาว แล้วก็ หางประกัดนะครับคู่เลยนะครับแล้วก็แดงแล้วก็ ชมพูทรัพย์เจริญนะครับ500 บาทนะครับได้ทั้งหมด10ต้นนะครับ รวมส่งนะครับชุดที่11นะครับม่วงคู่นะครับแล้วก็แดงกำมะหยี่คู่ม่วงนะครับ แล้วก็หางประกัดนะครับ คู่นะครับแล้วก็บัวสวรรค์คู่ บัวสวรรค์คู่กับ ระฆังทองนะครับ แล้วก็ระฆังทอง คู่กับระฆังทองนะครับ500 บาทรวมส่งนะครับมาชุดที่12นะครับ หางประกัดคู่กับขาวนะครับแล้วก็ม่วงคู่กับ อะไรนะ ม่วงคู่กับชมพูเจริญนะครับแล้วก็ ม่วงคู่กับเหลืองนะครับแล้วก็ม่วงคู่กับหางประกัดใช่ไหม มันไม่ใช่เนาะคนละสีกันอีกนะครับแล้วก็ขาวคู่กับ ลูกไม้นะครับ นี่500 บาทรวมส่งนะครับมาชุดที่13นะครับ ชุดที่3นะครับอาจจะมีเสียงแทรกบ้างนะครับ ม่วงคู่กับแดงกำมะหยี่ม่วงคู่กับม่วงนะครับแดงคู่กับ แดงคนละอย่างนะแดงแบล็คเลสคู่กับม่วงนะครับ แล้วก็ชมพูทรัพย์เจริญคู่กับชมพูเจริญนะครับลูกไม้คู่กับแดงนะครับ ระฆังทองคู่กับระฆังทองนะครับนี่ นะครับอ่ะมาชุดที่14นะครับ แดง ระฆังทองเอ้ยบัวสวรรค์คู่กับเหลืองนะครับระฆังทองคู่กับขาว แดงกำมะหยี่คู่กับบัวสวรรค์ม่วงคู่กับม่วงขาวคู่กับขาว นะครับชุดที่14นะครับ500 บาทรวมส่งนะครับมาชุดที่15นะครับชุดที่15ขาวคู่กับขาวนะครับชมพูคู่กับขาวนะครับแล้วก็แดงกำมะหยี่คู่กับชมพูทรัพย์เจริญนะครับม่วงคู่กับม่วงนะครับหางประกาศคู่กับ อีกอะไรไม่รู้นะไม่รู้เหมือนกันนะครับน่าจะต้นเล็กๆนะครับ ลุ้นดอกเอานะครับ500 บาทรวมส่งนะครับ คราวนี้มาชุดละพันนะครับนี่ ไม่ซ้ำกันแน่นอน เหลืออยู่ชุดเดียวครับชุดละพัน นี่ ตามนี้เลยนะครับโอ้โห ไม่รู้จะบอกดอกยังไงนะครับไม่ซ้ำกันแน่นอนนะครับตามนี้เลยนะครับมีชุดเดียวนะชุดละพันนะ นี่ผมคัดสรรออกมาแล้วนะครับ โอเคครับผมคราวนี้มาชุดที่17นะครับ17นี่3ต้น600กระถาง8นิ้วนะครับมันจะใหญ่นะ อ่ะผมลองกำให้ดู นี่ อย่างนี้เลยนะครับขาวแดงเหลืองดูกิ่ง ก้านนะครับ ต้นละ2 3กระถางเนี่ย600รวมส่งนะครับเนาะ อ่ะชุดที่19นะครับนี่ ได้ไป2ชุดอันนี้หางประกัดนะครับ อันนี้ไม่ใช่ขาวนะครับ เนื้อนวลนะครับชมพูออกชมพูนะครับขาวอมชมพูแล้วนี่ก็เหลืองนะครับ แต่ตัวนี้ได้2ต้นเด้อนะครับได้ อะไรไปไม่รู้ต้นหนึ่งนะครับ600 บาทรวมส่งนะครับมาชุดที่18นะครับ ชุดที่18ก็ดอกตามนี้เลยนะครับนี่ไม่ใช่ขาวนะครับ เห็นไหมเห็นไหมมันจะออกชมพูนะ ถ้ามันเพิ่มแสงหน่อยจะออกขาวเนี่ยออกชมพูนะครับ แล้วก็ดอกตัวนี้นะครับสวยมากนะครับ นี่ แล้วก็เหลืองนะครับ ใหญ่ๆอวบๆอันนะครับ นี่600 บาทรวมส่งนะครับ หอซับ3ต้นนี้300 บาทนะครับ ใครรับก็ทักมานะครับรวมส่งนะครับ โอเคครับผมมีแค่นี้แหละครับเนาะ ส่วนต้นใหญ่ๆเนี่ย รากลีลาเงี้ยยังไม่มีใครรับนะครับถ้าใครสนใจก็ทักมานะครับ ชมพูนี่ก็700นะครับอันนี้600นะครับ อันนี้แดงแบ็คเลสนะครับ 700นะครับอันนี้3 600นะครับชมพูทรัพย์เจริญ ชมพูทรัพย์เจริญนะครับเดี๋ยวออกดอกนี่มาอลังการเลยนะครับอันนี้ก็700นะครับ นี่แดงนะครับ ตัวนี้ก็700นะครับ ตัวนี้ก็700แดงนะครับส่วนตัวนี้1,000นะครับรากสวยหน่อยนะครับ1,000 บาทนะครับ ส่วนนี้แดงนะครับเท่าไหร่เนาะ แดงใน900นะครับ แดงแบ็คเลดเดี๋ยวรอดูดอกเขา นะครับ ส่วนตัวนี้700เหมือนกันนะครับแฟนซีนะครับ นี่ดอกตัวนี้ นี่นะครับดอกตัวนี้มีแดงกำมีแดงเสริมด้วย ตัวนี้เป็นแฟนซีนะครับมีแดงด้วยนะครับแดงแล้วคู่กับดอกตัวนี้แหละ เนาะ โอเคครับผม ก็มีประมาณนี้เนาะ ก็เบอร์โทรก็ 0980083074 นะครับ 0980083074 นะครับ นะฮะก็จากช่อง Bakh Thong channel นะครับก็ ใครสนใจนะครับก็ทักมานะครับทักโทรมาก็ได้นะครับหรือไลน์มาก็ได้นะครับเพิ่มเพื่อนนะครับด้วยเบอร์นี้เลยนะครับผม นะหลังจากนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ